สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่กับผมโจระกันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาแจ้งเตือนนะครับ อ่า แจ้งเตือนความอันตรายของการบอทหรือการใช้โปรนะครับผม ระบบการโปรได้อัปเดตขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของระบบจากเจแปนแน่ๆแหละ เพราะว่าระบบนี้ผมคุ้นๆว่าผมเคยเห็นระบบอย่างนี้อยู่ แต่น่าจะอัปเกรดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับสำหรับใครที่บอทเนี่ยระวังโดนแบนนะ ช่วงนี้ระบบใหม่เอ่อมันอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผม เป็นระบบการโปรแกรมพวกโกงต่างๆ นั่นเอง ก็ระวังกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ใช้โปรแกรมในการเล่นเกม ก็อาจจะโดนแบนได้นะครับ โอเคนะครับผมก็จะมาแจ้งเตือนแค่นี้แหละระวังกันเอ่อระวังกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ใช้บอทนะ เนียนหรือไม่เนียนก็ช่างก็ระวังกันด้วยนะครับผม คนในตี้ก็อาจจะโดนแบนด้วยนะครับ พยายามอย่าเล่นเล่นบอทกันเนาะ ในตี้มีสิทธิ์โดนแบนด้วยนะครับผมระวังด้วยนะ ก็วันนี้ผมขอลาตัวไปก่อนนะครับผมขอให้เล่นเกมนี้อย่างสนุกสนานนะ อย่าหาวิธีโกงอะไรมาใช้กันต่อนะ เล่นธรรมดาแหละดีแล้วนะ ผมก็เป็นคนที่เคยที่ใช้บอทแล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้แล้วนะโอเค ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายระวังกันด้วยนะ หยุดใช้กันได้แล้วนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย